ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็ ลองซื้อชุดย่างเนยนะครับ จากร้านย่างเนยคูบอลเรียบคลอง2นะครับผมซึ่งผมสั่งทางแอป โรบินฮูดนะครับ ในนั้นผมรู้สึกแปลกมากคือเขาบอกว่า เขาให้กระทะ
ฟรีเตา
ฟรีเตาเลยครับผมซึ่งผมก็ไม่เคยกินมาก่อนหรือว่าที่อื่นที่เขาขายพวก ของปิ้งปิ้งย่างๆงี้เขาจะให้มาด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งชุดนี้ผมจริงๆมันมีชุดราคา499
ก็ฟรีเตา
ก็ฟรีเตาเหมือนกันนะฮะแต่ผมเอา699มานะครับเพราะว่าหนึ่งจะได้ ช่วยทางร้านเขาด้วยแล้วก็ อย่างนึงคืออาจจะไม่พอก็เลยซื้อมานะครับแล้วก็สั่งอันนี้ผมซื้อชุด699แล้วก็เพิ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดอีก20 บาทครับผม
ก็คืออันนี้ฟรี
อันนี้ฟรีฮะให้มาเยอะมากนะครับ
ก็คือคู่กับชุดนี้เลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 699
ครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ699ครับผมก็มี
ผักชุดผัก
ผักหยิบมาหน่อยครับผม อันนี้ใครอยู่ตรงคลองสามวาตรงถนนเลียบคลองสองนะครับลองสั่งดูถ้าเกิดว่าชอบที่ผมรีวิวให้นะครับผม นี่ฮะชุดผักนะครับลองด้านข้างหน่อยฮะให้ดูความหนาครับ คือ ชุดนี้ก็พอฮะอิ่มแล้วฮะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเหลือยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวทำ
นี่ไข่
มีไข่ด้วย นะครับแล้วก็น่าจะมีเนยด้วยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าย่างเนยครับระวังไข่แตกนะครับผม นี่ฮะเนยนะครับผมให้มาแบบปักๆเลยครับผม แล้วก็
อุ้ยยังมีผักอีกชุด
ยังมีผักให้อีกชุดฮะ
แล้วก็ไข่อีกชุด
ผมว่าผมจะกิน2มื้อว่ะดีไหม
ใช่เราแบ่งไว้ชุด
แบ่งเป็น 2มื้อนะครับผม แล้วก็วางครับไม่ต้องถือไว้ครับผมวางเลยครับผม
นี่เนยมีอีก
มีเนยเพียบเลยครับผม อันนี้เราไม่ต้องทานเนยได้ฮะเอาเนยมาทาขนมปังที่เราซื้อเอาไว้ของฟาร์มเฮาส์นะฮะ นะครับผมแล้วก็มีนี่ฮะชุดเนื้อเอาเนื้อออกมาดูครับวางเลยฮะเนยไม่ต้องถือฮะ ถือไปก็มีประโยชน์ครับผม หมู นี่ครับผม เห็นไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูความหนาสักนิดนึงนะครับผมว่าไม่ใช่แปะแค่ชั้นเดียวนะเห็นไหมฮะ
หมู
อันที่สองฮะเหมือนกันเลยฮะมีอย่างเงี้ยมีอย่างงี้กี่อัน
อันนี้น่าจะหมูอันนี้น่าจะเป็นสันคอปะอันนี้เหมือนสันคออันนี้หมูสามชั้น
มี สันคอมันเยิ้มอย่างเงี้ยฮะ
เราเลือกชุดหมูมา
ใช่ครับผม
เนี่ยมันจะมีสันคอกับสามชั้น
เนี่ย เนื้อดีๆสวยๆนะครับผม ใส่กินได้2มื้อว่ะ
นี่แล้วก็มีเบคอน
แล้วนี่ครับผม
เบคอนด้วย
เบคอนนะฮะ คุ้มไม่คุ้มนี่แล้วแต่คนนะฮะแต่ว่าผมอ่ะไม่ค่อยได้กินไง
มาดูนะว่าอะไรมั่งมีเบคอน4
แต่ผมว่าเยอะ เบคอน4นะครับผม ถุงพลาสติก1ใบครับผม
แล้วก็มี
ไอ้ตรงนี้เนื้อเยอะนะ
คอหมู
<laughs> หรือว่าคอหมูหมดเลยวะ5อันเนี่ย ไม่ใช่ใช่เนาะ
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่ามี3ชั้นด้วยนะก็ไม่รู้แหละ
เดี๋ยวนั่น 3ชั้นไว้จริงๆแล้วอ่ะเธอเข้าใจผิด
เอออันนี้อาจจะ3ชั้น 4
มันไม่ใช่เบคอนเบคอนหน้าตาไม่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ
งง
นะไม่ต้องงงฮะมันเป็นอย่างนี้ฮะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นสันคอ
ครับผม
อีก5
ครับผมอันนี้น่าจะดีนะครับแล้วก็น่าจะสะอาดแล้วก็อาจจะปลอดภัยจากสารฟอร์มาลีนนะฮะซึ่งอันนี้ เป็นการ เหมือนกับลองด้วยฮะว่าเป็นยังไงเพราะว่าพอมีข่าวเรื่องแช่ฟอร์มาลีนมาเนี่ยคนเลือกกิน
เครียดเลย
หน้าคือไม่อยากกินกันเยอะฮะผมจะลองเสี่ยงให้ดูฮะ
มีอันนี้ที่สั่งมาเพิ่ม
อันนี้20 บาทครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ด 20 บาทก็ได้เยอะพอสมควร
ครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูเตาดีกว่าฮะ เตาน้อยๆของเรานะฮะที่เราจะได้กินหรือเปล่าอยู่ที่เตาตรงนี้ครับผม แค่ราคาเตานี่ผมก็ว่า
น่าจะ200-300นะหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่า100 กว่าบาทเขาอาจจะซื้อมาเป็นโหล
ตอนแรกนึก โอ้ยไม่ใช่โหว่าน่าซื้อเป็นนั่นว่ะ
กูรู้เหรอ
กูรุดเลยฮะซื้อเป็นโกดังหรือเปล่า ว่าใจปั้มมากครับผม
จะ
ก็เลยซื้อชุด499มาฮะ
เฮ้ย699
699ซื้อมา499นี่
6 499น่าจะน้อยกว่านี้หน่อยพวกเนื้อ
คือ ใช่ ดูนะครับผมเป็นยังไงครับ ในกล่องเขียนว่าสีเหลืองฮะสุดยอดนี่ครับผม
ถูกกันไหม ตามราคา
ขออย่างเดียวฮะอย่าไฟดูดไฟช็อตฮะ ยังไงก็ได้เสมอฮะ
ลัคกี้กรีนนะยี่ห้อ
ลัคกี้กรีนนะฮะไม่ใช่ลัคกี้เฟรมนะฮะอ๋อมีการเคลือบเทฟรอนมาด้วยฮะผม
เตาจิ๋วนะฮะ มีปลั๊กครับ
ครับผมไม่ใช่สุนัขนะฮะปัก อันนี้เป็นยี่ห้อของเขานะครับถ้าใครสนใจยังไงก็ สั่งซื้อได้ครับซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นนายหน้าแต่ประการใดแต่มีใบรับประกันนะฮะซึ่งจะต้องส่งไปเองที่ประเทศอะไรวะ
จีนป่ะ
สงสัยว่าต้อง มันอ่านว่าโชบุกดาริอะไรพวกนี้จะเป็นของรัสเซียเปล่าฮะ
เฮ้ย
หรือว่าของนั่นวะตุรกีวะ ไม่รู้ว่าทำไมเขียนภาษาอะไรแปลกๆไม่ทราบนะครับผม เอาเป็นว่าเขาบอกว่าต้องนั่งเครื่องบินไปส่งเองฮะเขาจะให้เคลมฮะกูว่ากูทิ้งไปฮะอันนี้ถ้าเสีย <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ทำคลิปให้ชมนะครับจะเอาแบบมีสาระหรือว่าจะให้แบบขำๆ
นี่อาจจะต้องเอาไปล้างซะหน่อย
ก็ได้นะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนะฮะรูปทรงนะครับ แต่ก็น่าจะพอกินกัน2คนนะฮะแบบ
กระทัดรัดน่ารักน่ารักนะ
ประทัด ใช่ครับแล้วคราวหน้าก็เราก็ไม่ต้องซื้อร้านนี้ไปเอาร้านอื่นมา
อ๋อไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ครับผมถ้าเราอยากได้ครบทุกสีนะฮะเดี๋ยวบอกทางร้านผมว่าคราวนี้เอาสีแดงนะฮะสีเขียวนะฮะอย่างเงี้ย
เขาบอกมีสีเดียว
โอ้เหรอโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้ วันนี้นะครับวันหยุดของทุกคนนะครับวันสุดท้ายนะครับขอทุกคนมีความสุขนะครับผมสำหรับผมตอนนี้ก็คงมีความสุขอยู่แล้วนะฮะผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ